สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 12 กันยายน 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ จ่ายแพงเกินไปไหม พี่เบิร์บงงเชลซีซื้อฮาเวิร์ดแพงโคตรๆเลยนะ โดยกันที่ทางดิมิชาเบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงทีมชาติบัลแกเรีย วอนทัวร์ลงนะฮะหลังบังเอิญวิจารณ์ค่าตัวของทางไคส์ฮาเวิร์ดว่าเยอะจนเกินกว่าเหตุหลังเชลซีทุ่มเงินกว่าถึง70ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับนักเตะระบุแข้งเลือดร้อยคนนี้มีพรสวรรค์สูงแต่การจ่ายเงินขนาดนั้นถือว่าไร้สาระเป็นอย่างมากเลยนะโดยกันที่ทางดิมิชาเบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงจอมลีลาของทาง Manchester United เผยค่าตัวของทางไคส์ฮาเวิร์ดกองกลางพรสวรรค์ที่สิงห์สงครามเชลซีจ่ายให้กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแพงเกินกว่าเหตุนะฮะยอมรับมาว่านักเตะนั้นมีศักยภาพที่สูงแต่เม็ดเงินขนาดนั้นถือว่ามากเกินไป โดยกันที่มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีซึ่งอายุเพียงแค่ 21 ปีแต่มีประสบการณ์โชกโชนในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโดยเขาเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์ลีกเบียร์ที่ทำได้ถึง 35 ประตูก่อนจะอายุครบ 21 ปีย้ายมาเล่นในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวถึง 70 ล้านปอนด์หรือประมาณราวนะฮะ 2,660 ล้านบาทและเป็นแข้งรายที่ 6 นะผมที่เข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันที่ทางพี่เบิร์ฟนะผมซึ่งซัดไปทั้งหมด 56 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 149 เกมให้กับทางปีศาจแดงเชื่อมาว่าค่าตัวของไคส์ฮาเวิร์ดคนนี้สูงเกินความเป็นจริงโดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าจำนวนเงินที่จ่ายนั้นเป็นค่าตัวไคส์ฮาเวิร์ดนั้นมันสูงเกินไปในความคิดของผมมันดูไร้สาระที่จ่ายเงินมากขนาดนั้นฮาเวิร์ดคนนี้มีพรสวรรค์ชั้นยอดก็จริงและผมเคยพูดแบบนั้นไปแล้วผมเป็นแฟนตัวยงของเขาและด้วยการที่ผมผูกพันกับทางเลเวอร์คูเซ่นเคยเล่นอยู่ที่นั่นนะผมมักจะจับตาดูเขาเล่นในทุกๆสัปดาห์ อย่างไรก็ตามการจ่ายเงินของพวกเขามันบ้าบอที่สุดเลยนะ แม้ว่าเขาจะเป็นการสัญญาที่ดีเยี่ยมและฮะสำหรับทีมเชคเช่นทิโมแวนเนอร์และแน่นอนว่าพวกเขามีพรสวรรค์ที่จะนำทีมท้าทายแชมป์ในฤดูกาลใหม่แต่นี่ก็เป็นบททดสอบที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับพวกเขาเขามีวิสัยทัศน์ในการเล่นสามารถยืนตำแหน่งที่จะส่งบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ดีเขาจบสกอร์ได้ดีและยังมีความฉลาดในการทำหลายๆสิ่งที่เรานั้นคงจะได้เห็นจากตัวเขาในเสื้อของเชลซีนั่นเอง จากสิ่งที่ผมได้ยินมาโดยตลอดที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นเขาต้องการที่จะก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะฮะในอาชีพของเขานั่นแสดงเห็นถึงความเชื่อมั่นเขาบอกกับผู้คนมาว่าเขาอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นและโดยเฉพาะการย้ายมาเล่นในอังกฤษหนึ่งในลีกดีที่สุดในโลกนะฮะที่รวบรวมนักเตะชั้นดีเอาไว้พี่เบิร์ดคนนี้ได้กล่าวร่ายยาวกันขนาดนี้กันเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ งงดีชิรูรับเซอร์ไพรส์ข่าวจูเวนตุสส่ออยากได้ตัว โดยงานนี้ทางโอลิเวียชิรูหัวหอกหน้าหล่อของ chelsea รับมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะฮะกับข่าวที่ถูกนำไปโยงกับทางยูเวนตุสพร้อมย้ำชัดนะฮะยังแฮปปี้ดีกับการค้าแข้งถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยงานนี้ทางโอลิเวียชิรูกองหน้าเฟรนช์แมนของทาง chelsea สโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับมาว่าตนรู้สึกแปลกใจไม่น้อยหลังมีข่าวได้รับความสนใจจากทางยูเวนตุสยอดสโมสรลูกหนังในศึกเกาโชเซราตูรี โดยก่อนหน้านี้ทางสกายสปอร์ตอิตาเลียนะฮะสื่อกีฬาชั้นนำแดนมักกะโรนีรายงานมาว่ายูเวนตุสได้เล็งชิรูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเขาหลังประสบความยากลำบากในการล่าตัวหลุยส์โซเรสหัวหอกของบาร์เซโลนาและก็เอดินเชโกกองหน้าตัวเก่าของทาง RS โรม่านั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการอ้างมาว่าชิรูนั้นได้มีการตกลงที่จะย้ายซบม้ารายจูเวนตุสเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา 2 ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยที่ซีซั่นละ 4.5 ล้านยูโรนะฮะหรือประมาณ 166.5 ล้านบาททว่าล่าสุดหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย 33 ปีรายนี้ยอมรับมาว่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนะผมกับเรื่องนี้เนื่องจากยังคงห่างไกลจากความเป็นจริงนั่นเอง โดยเขาได้บอกเลยว่าผมเซอร์ไพรส์เลยนะตอนที่ได้รับข้อความจากเพื่อนๆเกี่ยวกับข่าวลือของทางจูเวนตุสซึ่งมันยังห่างไกลมากจากความเป็นจริงตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นของ chelsea และยังรู้สึกดีกับทางที่นี่อดีตดาวเตะอาร์เซนอลคนนี้ได้กล่าวกับทางเตเลฟุตสื่อลูกหนังของเมืองน้ำหอมนะฮะทางนี้ชิรูนะผมเพิ่งขยายสัญญากับทาง chelsea ออกไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นี้และมันก็ใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะผมว่า chelsea ของเรานั้นจะทำเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ สื่อโหม chelsea จ่อปิดดิวจอมหนึบดังหลีกเอิงสัญญา 5 ปี เดี๋ยวกันนี้พลพรรคสิงห์บลูนะผมเดินหน้าเสริมทัพไม่หยุดหย่อนนะฮะล่าสุดเตรียมคว้าจอมหนึบชาวแคเมรูนของทีมแรนช์ไปร่วมทัพในซีซั่นหน้านั่นเอง โดยกันนี้ RMC Sport สื่อดังแดนน้ำหอมได้เผยมาว่า chelsea ได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเอดูอาร์เมนดี้มาร่วมทัพในเร็วๆนี้ด้วยสัญญาจำนวนถึง 5 ปีเลยทีเดียวโดยกันนี้ทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดยังคงเดินหน้าหานายทวารรายใหม่ที่จะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งมือหนึ่งของทีมกับทางเกปา อาร์ริซาบาลากาในฤดูกาลหน้าพร้อมตกเป็นข่าวกับผู้รักษาประตูชื่อดังหลายรายทั่วทั้งยุโรป กระทั่งล่าสุดนะผมนิโคล่าโฮเวกนะฮะประธานสโมสรแรนยืนยันด้วยตนเองมาว่า chelsea ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางเมนดี้เป็นเวลา 5 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหลือแค่เพียงแค่การตกลงค่าตัวซึ่งคาดกันว่าจะอยู่ที่ประมาณราว 28 ล้านยูโรเท่านั้น สำหรับเอดูอาร์เมนดี้นะผมลงสนามเฝ้าเสาให้กับทางแรนไปทั้งสิ้น 33 นัดในช่วงที่ผ่านมาและมีส่วนช่วยทีมจบอันดับที่ 3 ของลีกได้สำเร็จนั่นเอง นะผมงานนี้เกปานะผมมีร้อนมีหนาวอย่างแน่นอนนะฮะเสียวตูดอย่างแน่นอนนะฮะงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ปล่อยออกบ้างก็ได้นะ เชลซีไฟเขียวบาซูอายี่ย้ายซบพาเลซยืมตัว1ซีซั่น หลังจากคว้านักเตะเข้ามาทีมแล้วหลายรายนะฮะทีมสิงห์บลูก็ต้องปล่อยนักเตะออกไปบ้างโดยที่มิสซี่บาซัวยี่กองหน้าทีมชาติเบลถูกยืมตัวไปล่าตาข่ายให้กับทางคริสตัลพาเลซนั่นเอง โดยสิงห์ต้นกรามเชลซีตกลงปล่อยมิสซี่บาซัวยี่ดาวดังวัย 16 ปีรายหนึ่งไปให้กับทางคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัวนะฮะ1ฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่มิสซี่บาซัวยี่คนนี้ ถูกยืมตัวไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งอยู่กับทีมปราสาทเรือนแก้วนั่นเองและเคยไปทำผลงานยอดเยี่ยมมาแล้วถึง 6 ประตูจากทั้งหมด 13 นัดกันเลยทีเดียว โดยเป้าหมายของผมก็คือการพาทีมเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะเพราะพาเลซเป็นทีมที่ดีและอันตรายสำหรับทีมใหญ่ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมคนนี้ได้กล่าวนะฮะ สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาบัสซัวยี่คนนี้ได้ลงสนามให้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 16 นัด แต่ในจำนวนนี้เป็นตัวจริงแค่ 1 นัด และยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น โดยเป็นกองหน้าตัวเลือกอันดับที่ 3 ของทีม ต่อจากแทมมี่อับราฮัม และก็โอลิเวียชิรูนะฮะ ต่อมาซีซั่นนี้เชลซีได้ติโมแวนเนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีมาเสริมทัพอีกหนึ่งรายทำให้โอกาสลงสนามของมัสซัวยี่คนนี้ยิ่งน้อยลงไปอีกนะฮะ ซึ่งกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นก็เลยปล่อยไปให้พาเลซนั้นยืมตัวไปใช้งานดังกล่าวนั่นเอง ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับบาซัวยี่ไปอีกแล้วนะฮะ bye bye ก็แล้วกันครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมนดี้โอเคสัญญาสิงห์รอตกลงค่าตัวของแรนส์ โดยงานนี้ RM แซสปอร์ตได้เผยมาว่าเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูของทางแรนส์นะฮะโอเคสัญญา 5 ปีกับเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่เราทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เท่านั้น โดยกันนี้นิโคล่าโฮเวกประธานสโมสรแรนส์ออกมายืนก่อนหน้านี้มาว่ากำลังเจรจากับทางสิงห์บลู ในเรื่องของการซื้อขายมือกาวทีมชาติเซเนกัลเพียงแต่ยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้เนื่องจากทีมดังจากอังกฤษยังไม่ได้ให้ราคาเต็มที่ตามที่ต้องการ โดยตั้งสื่อแดนน้ำหอมนะผมได้เผยมาว่าตอนนี้แมนดี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญายาวถึง 5 ปีกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามข้อเสนอรอบแรกที่ 18 ล้านปอนด์โดนบอกปัดไปนั้น ซึ่งทางทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสต้องการค่าตัวที่ 25 ล้านปอนด์นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ดาเมียน ดาซิวานะฮะกัปตันทีมของแรนนั้นเพิ่งจะออกมาบอกว่าเพื่อนร่วมทีมกำลังจะย้ายไปอยู่กับเชลซี สอดคล้องกับสื่อหลายสำนักที่รายงานตรงกัน โดยเมื่อปี 2018 นะผมเชลซีทำสถิตินะฮะซื้อเกปาคนนี้ ด้วยค่าตัวของผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในโลก แต่ผลงานในช่วงหลังน่าผิดหวังทำให้ทางแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นมองหามือกาวคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าเกปาเนี่ยจะสามารถกระตุ้นฝีมือของตนเองนั้นออกมาได้ไหมนะฮะหลังจากที่ทางเชลซีนั้นต้องการมือทวารอีกคนนะผมเพิ่มเข้ามาก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ น้ำดื่มรับอยากจะทิ้งสิงเต็มแก่แล้วหลังปัญหารุมเร้ากันเพียบ ขอจบเท่านี้ได้ไหมสำหรับ Drink Water นะฮะกองกลางเชลซีที่ล่าสุดเปิดปากยอมรับมาว่าสร้างปัญหานอกสนามเอาไว้มากมายซะเหลือเกินและตอนนี้ก็ขอปิดฉากช่วงเวลาที่เดอะบริดไว้เท่านี้ได้ไหมและมองถึงการย้ายไปเล่นในต่างแดนนั่นเอง โดยทางนี้ดานิเอล ดริงวอเตอร์นะผมกองกลางที่โลกลืมนะฮะของเชลซีทีมชั้นนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกแถลงข่าวชี้แจงตัวเองเรื่องปัญหานอกสนามต่างๆที่รุมเร้าเข้ามามากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยระบุว่าต้องการจะเก็บข้าวของอำลาสิมบลูนะฮะให้ได้ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงเนื่องจากต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการค้าแข้งในต่างแดนนั่นเอง โดยดาวเตะวัย 30 ปีคนนี้กับทางเลสเตอร์นะผมที่ย้ายมารับใช้เชลซีตั้งแต่ปี 2017 กล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าผมจำเป็นจะต้องสำรวจชีวิตตัวเองหลายครั้งมากเลยนะและผมบอกกับตัวเองว่าผมจำเป็นจะต้องล้างบางตนเองครั้งใหญ่ผมโดนเตือนสติตั้งแต่คดีเมาแล้วขับและก็มาโดนอีกครั้งตอนที่มีเรื่องที่ร้านเหล้านะฮะก่อนจะมามีเรื่องอีกครั้งที่วิลล่าทันใดนั้นเองผมรู้ตัวดีว่าผมควรจะหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้แล้ว ผมจะไม่ใช้สถานที่ที่เชลซีเป็นข้ออ้างในการเมาแล้วขับ หรือเรื่องอะไรต่างๆผมว่าสภาพจิตใจของผมณเวลานั้นมันคงไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเต็มที่สักเท่าไหร่นักแต่มันจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นอย่างมากเลยนะและไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปมันมีหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลนะฮะคนในครอบครัวที่ผมสนิทต้องเสียชีวิตและสุนัขของผมก็เพิ่งตายไปซึ่งมันอาจจะฟังดูไร้สาระสำหรับหลายๆคนแต่เรื่องนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับผมเป็นอย่างมากเลยนะ ผมมองว่าตัวเองยังมีสิ่งที่ดีๆพร้อมแสดงให้เห็นกันอีกเยอะในสนามผมเปิดกว้างกับโอกาสในการย้ายไปเล่นในที่ต่างแดนถึงแม้ว่านั่นจะหมายถึงลูกชายของผมจะต้องลำบากใจในการปรับตัวนิดหน่อยก็เถอะผมจำเป็นจะต้องแก้ไขบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของผมดริงวอเตอร์คนนี้ก็ร่ายยาวขนาดนี้กันเลยนะครับนะผมเก่งกำลังใจกับเขากันด้วยนะฮะพ่อหนุ่มน้ำดื่มผู้นี้นะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 12 กันยายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีนะครับ